เนี่ยเดี๋ยวอันเนี้ยช้าๆ ก่อนเลี้ยวหัวรถถึงหัวมุม หัวรถถึงปากซอย เบรกชะลออ้าวเลี้ยวค่ะหมุน หมุนเลี้ยวมา ค่อยๆค่อยๆอย่าเหวี่ยงอย่าเหวี่ยง หมุนดีๆ พ่อ คืน คืนเลย คืนต่อเนื่อง เลี้ยวขวาไปค่ะ เลี้ยวขวามองขวาด้วย มองในซอย มองอะไร เออ มองทาง มองทาง ไปเลี้ยว เดี๋ยวชนฟุตบาทนะ ชนฟุตบาทนะ เอ้ย ขึ้น ได้ ไป จะมีปัญหาเรื่องเลี้ยว พื้นฐานมีแล้ว แต่มีปัญหาเรื่องเลี้ยว คือเลี้ยวแล้วไม่ตรง เลี้ยวแล้วรถมันส่าย ซึ่งจะเป็นแบบนั้นเวลาเราออกถนนใหญ่ เราเข้าเมืองอะไรอย่างเงี้ย จะ มันจะทำให้เราชนเฉียวชนได้ ทำให้เราไม่ปลอดภัย เอาเปิดสัญญาณไฟเลี้ยวขวา แต่นี่หายแล้วนะคะ ก็ดีขึ้นแล้ว คือมีพื้นฐานแล้วมันเข้าใจ สามารถเข้าใจได้ง่าย อ่ะ เลี้ยวค่ะ ไป จ้า ไป จ้า ไปเข้าเลนเรานะ เลนซ้ายนะคะ เลนซ้าย จ้า เลนซ้ายไปทางนู้น จ้า โอเค ไป นะ เลี้ยวข้ามแยกให้ตรงทาง มองทางดีๆ วิธีการจับพวงมาลัยก็สำคัญนะคะ เวลาที่เลี้ยวทำไมถึงเลี้ยวไม่ตรงอ่ะ แต่อันนี้ดู ดูคลิปครู ดูคลิปครูแล้วก็ รู้ว่ามันต้องหมุนพวงมาลัยแบบนี้ เพราะว่าไปเรียนโรงเรียน โรงเรียนเขาก็ไม่ได้สอน แต่เขาก็ได้ของเขาไปเรียนอ่ะ คือครูไม่ได้สอนอะไร แต่ความที่ว่าเขาอะเก่ง เขามีทักษะดีไปแล้วก็เหมือนดูคลิปแล้วก็ไปเวลาเรียนก็ไปไปทำเอาแบบที่ตัวเองคิดอะไรอย่างเงี้ย เพราะครูเขาก็บอกถามว่าครูสอนเลี้ยวยังไง ไม่ได้สอน แล้วแต่เขาจะเลี้ยว แล้วแต่เขาจะทำ แล้วเขาไปเลี้ยว เขาก็เลี้ยวได้นะหมุน คือเลี้ยว อ่ะ เลี้ยวแล้วหมุน ระวังชน เบรกด้วยชะลอด้วย เออ คือเลี้ยวได้แต่ไม่ตรง เลี้ยวแล้วเซ เซซ้ายเซขวา หน้ารถสาย ชะลอ อ่ะ แล้วเดี๋ยวเลี้ยวขวาให้ครูหน่อย แต่เลี้ยวขวาตรงที่เราเคยเลี้ยว โอเค ตอนนี้พวงมาลัยเริ่มสวย มือเริ่มสวย ครูไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาทำไม่ได้ เห็นว่าเขามีพื้นฐานแล้วนะคะ อ่ะ เบรกชะลอ ชะลอ อ่ะ เนี่ยถึง เลี้ยว เลี้ยวสวยๆ อันนี้จะเป็นเลี้ยวหักศอกเลยนะคะ ที่ครูพาเลี้ยวในนี้ จะเป็น อ่ะ ปล่อยมือสวยๆ ประคอง ประคองดีๆ การที่หมุนพวงมาลัยแบบนี้ประคองแบบนี้มันก็ทำให้มือเราไม่พันกัน ในบางครั้งที่เลี้ยวแบบหักศอกเลี้ยวเยอะๆอย่างเงี้ย เลี้ยวทางแคบ คือคุณหน่อยเขาก็จะแบบหมุนสาวไขว้มือหรืออะไรเงี้ย ช่วงจังหวะที่ไขว้มือคือมือมันก็จะพันกันทุกคน มือจะพันกันแล้วก็ทำให้คืนไม่ทัน อีกอย่างนึงที่คืนไม่ทันคือเขาหมุนเยอะ หมุนเร็วหมุนเยอะ แล้วก็รอให้ตรงแล้วถึงคืน มันก็จะคืนไม่ทันนะคะ ก็จะเซเนี่ยก็คือแก้แค่ตรงนี้ แก้เข้าตรงนี้ก็หายเลย อ่าเดี๋ยวถึงปากซอยนะคะ ถึงปากซอยแล้วก็เลี้ยว จ้า ค่อยๆ รอ อ่ะจังหวะคืน แล้วหาจังหวะคืนไม่เจอ หาจังหวะคืนเราไม่รู้ เอ๊ะ จะคืนตอนไหนอย่างเงี้ย แล้วก็ชะลอไม่เป็น อยู่โรงเรียน อยู่ในสนามในระหว่างที่เรียนที่ฝึก คือเขาให้เหยียบเบรกอย่างเดียว ไม่ได้เคยเหยียบคันเร่ง ก็เลยไม่รู้ว่าการใช้ความเร็วแล้วเราต้องลดความเร็วลง ต้องชะลอเนี่ย มันเบรกแค่ไหน เบรกระยะไหน ทำให้เราเบรกไม่เป็น เพราะเราเหยียบเบรกอย่างเดียวตลอดเวลา ไม่ได้แปลว่าเราจะเหยียบเบรกเป็นนะ เหมือนน้องสาวครูน้องโบน่ะ ไปเรียนโรงเรียนมา กลับมาอกแตกอกแตน เบรกอย่างเดียวตลอด คือเหยียบเหยียบเหยียบ แล้วเขาก็เหยียบเบรกไม่เป็นหรอก พอขับเข้าจริงๆ พอต้องใช้คันเร่งเขาเหยียบเบรกไม่เป็น เขาชะลอไม่เป็นอ่ะ เบรกเลย ก็เบรกเลยหัวทิ่มไปเลยเลยประมาณนั้น เบรกแรงอะไรเงี้ย รถไม่นิ่ม อ่ะ เดี๋ยวครูให้ดูนะคะว่าเขาเลี้ยวยังไง ก็คือเนี่ยมีพื้นฐานละ โอเค ครูสอนไปได้พื้นฐาน ออกถนนได้อะไรได้นะคะ ก็มาปรับ มาปรับพื้นฐาน แล้วก็ให้ครูสอนเรื่องถอยจอด แล้วก็เดี๋ยวเราจะเรียนเกียร์ธรรมดากันด้วยนะคะ เรียนสองระบบเลยค่ะ เพราะเขามีพื้นฐานแล้ว เขามีรถสองคัน คุณหน่อยเขามีรถสองคัน เราจะให้ครูสอนทั้งสองแบบก็ได้ ได้หมดค่ะ ในหนึ่งคอร์ส ถ้าเรามีอะไรเราทำอะไรได้บ้าง อยู่ที่ว่าเราทำอะไรได้ ครูเลยบอกว่าขับเกียร์ออโต้นะให้ได้ก่อน เลี้ยวให้เป็นอะไรให้เป็น แล้วเดี๋ยวเกียร์ธรรมดามันก็จะไม่ยาก ครูจะสอนให้ทั้งสองแบบเลย ถ้าขับเกียร์ออโต้ได้ ขับคันนี้ได้ อย่างที่เห็นเลี้ยวคล่องแล้วนะคะ คล่องในระดับหนึ่ง ไป ที่แรกเลี้ยวมือจะพันกัน ปล่อยมือขึ้นประคอง โอเค สวยค่ะ นั่นแหละ เออ มาใหม่แล้ว เราก็ขับอย่าไปซ้ำที่เดิมดิ <laughs> เออ เลี้ยวซ้ายมั่งนะ ถ้าเลี้ยวขวาได้ก็จะเลี้ยวซ้ายได้นะคะ เลี้ยวซ้ายจะยากยากกว่าเลี้ยวขวา เพราะว่าเลี้ยววงเลี้ยวแคบกว่า เลี้ยวขวานะเลี้ยวข้ามทาง แต่เลี้ยวซ้ายมันคือเลี้ยวเลยอยู่เลนเดียว ก็เอาก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราขับเกียร์ธรรมดาแล้วไปวน เราเราอย่าวนที่เดิมซ้ำๆ <laughs> เราวนไปทั่วๆ อืม อ่ะเลี้ยวซ้าย
อะไรแต่เลี้ยวซ้ายไม่ถึงจังหวะหรือเปล่า
เออ
มันตีกลับ
เออเอาเบรกชะลอมา เลี้ยวซ้ายมานี่ ช้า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 ๆเบรกชะลอหน่อย จ้า เบาๆ จ้า เอาคืน คืน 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 เพราะบางทีถ้าเราเลี้ยวกินขวาไปแล้ว เราเลี้ยวช้าอย่างเงี้ย มันเลยทางอ่ะ เราจะวนให้มันวนกลับมาอยู่เลนซ้าย มันจะคืนไม่ทัน รถจะเข้าข้าง รถมันจะเข้าข้างทาง ตรงไป ชิดซ้ายไว้นะเราแซง ไปเราเลี้ยวออกถนน ให้ถึงให้ถึงก่อน เออเลี้ยวค่ะ ขึ้นชนชนเดี๋ยวชนเบรกหน่อยเบรกหน่อย เบรกบ้างเออ จ้า ชะลอบ้างอะไรบ้าง จ้ะเลี้ยวซ้ายออกถนน เบรกชะลอ เบรกหันรถมาทางซ้ายแล้วชิดซ้ายด้วยชิดซ้าย ค่อยๆเบรกเนี่ยเรามัวแต่มองทางโน้นเราเบรกเงี้ยเบรกหัวทิ่มหัวตำ ค่อยๆเบรก ถ้าว่างเราเลี้ยวชิดซ้ายนะคะไปเลี้ยวชิดซ้ายเลี้ยวชิดซ้ายมองซ้าย จ้าพอแล้วนะพวงมาลัยน่ะไปเลี้ยวแตะคันเร่งเบาๆ ขึ้น ขึ้นจ้าอย่ารอให้ตรงทาง เออปกติก็จะรอให้ตรงแล้วค่อยคืนมันก็จะคืนไม่ทัน อืมโอเคไป นี่ครูก็อยู่อยุธยานะคะ วันนี้มาสอนที่อยุธยาอยู่ในเมือง เลยเมืองมาหน่อยนึง ตรงนี้มันเรียกว่าอะไรแถวนี้เรียกว่าอะไร ลดความเร็วหน่อยนะ ผ่อนคันเร่งบ้าง
ใช่
เออเข้าโค้งเดี๋ยวจะแหกโค้ง
ภูเขาทอง
ภูเขาทองแถววัดภูเขาทอง อย่างเงี้ยเนี่ยเรียกก็มีพื้นฐานมาบ้างแล้วนะคะเพราะว่าเขาเก่ง ไปเรียนมานะครูไม่สอนยังอุตส่าห์ขับได้แต่ก็แค่ขับได้ รู้ว่าตัวเองยัง เลี้ยวไม่เป็นแล้วก็ขาดทักษะ ก็เลยจ้างครูมาสอนอีกทีหนึ่งนะคะ ไปเรียนมาแล้วมีใบขับขี่แล้ว แต่ครูว่านะถ้าเป็นอย่างคุณหน่อยเนี่ยนะ หลายๆคนอ่ะคงไม่จ้างครูมาแต่ว่าจะหัดเองต่อไปแบบว่าไม่รู้นี่แหละ ไม่รู้ก็จะไปอ่ะเพราะก็พอเลี้ยวได้อยู่แต่เลี้ยวไม่ตรง ก็คงจะแบบถ้าไม่กลัวก็คงไปอ่ะไปเรื่อยๆชนบ้างอะไรบ้างก็แล้วไปก็แล้วแต่อะไรเงี้ยเพราะแบบแบบนั้นมีเยอะ หรือบางทีถอยหลังไม่เป็นจอดไม่เป็นใช่ไหมก็ไม่ต้องจอด ครูเคยได้ยินไหม ก็คือไปหน้าตรงอย่างเดียวเลี้ยวก็ไม่ค่อยตรงแต่ก็ขับได้ เขาก็ไม่ได้เรียนนะเขาก็เรียนแค่ครั้งเดียวกับโรงเรียนก็ไม่รู้หรอกแต่ก็ไปแบบนั้นเวลาจะจอดทีนึงก็เรียกคนอื่นมาจอดให้ นักเรียนครูนี่แหละเล่าให้ฟัง ว่าเพื่อนเขาไปเรียนมาแล้วเป็นแบบนั้น คือเลี้ยวไม่เป็นเลี้ยวทุกครั้งต้องมานั่งแบบ คอยเกรงว่ามันจะตรงไม่ตรงอ่ะ เพราะส่วนใหญ่เลี้ยวไม่เคยตรงเลยเวลาออกถนนใหญ่ก็เบียดเขาไปตลอดทาง แต่นี่คือคุณหน่อยสมัครเรียนกับครูพร้อมสมัครเรียนโรงเรียนก่อนแล้วยังไม่ได้เรียนติดโควิดช่วงระหว่างที่รอเรียนกับโรงเรียนก็สมัครเรียนกับครูไว้ด้วยเรียนจบจากโรงเรียนก็ ถึงคิวเรียนกับครูพอดี เดี๋ยวถัดไปครูก็จะสอนเกียร์ธรรมดาให้นะคะ เรียนสองระบบไปเลย เพราะมีรถสองคัน มีรถสองแบบก็เรียนสองแบบ เพราะว่าคุณหน่อยเขาขับเกียร์ออโต้ได้ เนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าได้ เพราะออกถนนได้อะไม่กลัว ก็ปรับแค่เรื่องเลี้ยวเท่านั้นเอง แล้วพื้นฐานการขับใหม่เรื่องเบรกเขาก็เบรกไม่ค่อยเป็น เบรกแรง เบรกแรงไป ช้าๆนะคะ ค่อยๆ เบรกชะลอหน่อยช่วงทางแคบ เออ เปิดสัญญาณไฟเลี้ยวยัง เบรกชะลอด้วย เบรกชะลอด้วย เบรกดูซ้ายดูขวา อ้าว ซ้ายว่าง ซ้ายว่าง ขวาว่าง ไปเลี้ยวจ้า ไปเลี้ยว โอ้มองนานไปไกลไป <laughs> แถวนี้ว่าง เออ เบาๆค่ะ เบาๆ เบาๆ เวลาเลี้ยว อืมนะคะก็ออกถนนได้ ค่อยๆ มาเลี้ยวมา ประคองขึ้น เอาอย่ากินซ้ายสิ เห็นไหม มอไซค์เพิ่งไปน่ะ ถ้าเกิดมีมาอีกคันหนึ่งทำไง ระวัง ระวัง เนี่ยค่ะ จะเลี้ยวแบบอย่างนี้แหละ เลี้ยวไม่ค่อยตรง ขับรถไม่ค่อยตรงทางเท่าไหร่ในบางครั้ง เอ้ย ขึ้น ขึ้นแล้ว ขึ้น ฟังครู อืม เลี้ยวยูเทิร์นหักศอกอย่างนี้นะคะ ถ้าคืนช้ารถลงข้างนะคะ เราไม่ควรให้รถส่าย เพราะเวลาที่เราขับมันจะมีรถมาข้างๆตลอด เบรกชะลอ ดูขวาจ้ะ ดูขวาว่าขวามีรถมาไหม ไป เลี้ยว เลี้ยวก่อน เลี้ยวให้ดีก่อน เลี้ยว แล้วค่อยเหยียบคันเร่งเนี่ยติด พอเลี้ยวเริ่มเลี้ยวคล่องเริ่มเหยียบคันเร่งเลี้ยวแล้ว ในบางจังหวะเราเหยียบคันเร่งพุ่งไปก่อนแล้วค่อยเลี้ยวไม่ได้นะ มันต้องเลี้ยวไปด้วย ค่อยๆหมุนไปด้วย แต่คันเร่งไปเบาๆไปด้วย โอเค งั้นได้ แต่ไม่ได้แบบหมุนนิดเดียวแล้วก็รอ รอเหยียบคันเร่งให้มันไปก่อนแล้วค่อยเลี้ยวใหม่เงี้ย ไม่ เสียจังหวะนะ เสียจังหวะในการเลี้ยว มันทำให้รถส่าย เลี้ยวเข้าบ้าน เบรกชะลอหน่อย